สวัสดีค่ะ พบกับสีน้ำอีกแล้วนะคะ ที่ปรึกษาการขายที่อีซูซุเอื้องวนไต่สาขาพุทธมณฑลสาย4นะคะ เดี๋ยววันนี้ไปดูกันว่าน้ำจะรีวิวรุ่นไหนนะคะ ไปกันค่ะ ทาดา นี่นะคะ เป็นคันนี้เลยที่น้ำจะมารีวิวในวันนี้นะคะเป็นตัวนี้นะคะ ตัวท็อปสุดของเราเลยนะคะ ตัวนี้เป็นสีเทานะคะ สีเทาใหม่ล่าสุดสำหรับตัวนี้มีด้วยกัน 2 เครื่องยนต์นะคะสำหรับรุ่นนี้มีเครื่องยนต์ 1.9 กับ 3.0 นะคะ เดี๋ยวมาดูใกล้ๆกันว่าด้านหน้ากระจังหน้าตัวนี้เป็นแบบไหนนะคะสำหรับ Isuzu Mu-X ตัวท็อปตัวนี้เลยนะคะ กระจังหน้าจะเป็นแบบนี้เลย มีด้วยกัน 3 สีเข้ามาเล่นสีไล่สีกันแบบนี้เลยนะคะ ทั้งบรอนซ์เงินเงาแล้วก็ดำนะคะ อยู่ในนี้เลย 3 การสลับไล่สีสวยๆแบบนี้เลยนะคะแล้วก็ด้านหน้า Isuzu โลโก้อยู่ตรงนี้เลยค่ะ นี่เลยนี่ Isuzu เงาเงาแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็มาที่ไฟตัวนี้เนี่ย เป็น LED แล้วนะคะสำหรับตัวนี้ตอนกลางวันเนี่ยก็คือมีไฟส่องแสงสว่างให้นะคะ แล้วก็จะมีไฟเลี้ยวอยู่ในเส้นนี้เลยนะคะ แล้วก็รุ่นนี้เนี่ยท็อปสุดมีตัดหมอกมาให้อยู่แล้วค่ะ แยกช่องกันแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ด้านหน้าเนี่ยพิเศษของตัวท็อปคือเขาจะมีเซ็นเซอร์มาให้ทางหน้าและหลังนะคะ มีนี่จุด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 อย่างนี้เลยค่ะ อันนี้คือตัวเซ็นเซอร์นะคะสำหรับลูกค้าบางท่านยังไม่รู้ว่าเฮ้ยอันนี้คือปุ่มอะไรอะไรค่ะเดี๋ยวคร่าวๆภายด้านหน้าแล้วเดี๋ยวเราไปดูรอบๆคันก่อนละกันเนาะแล้วเดี๋ยวค่อยเข้าไปที่ภายในนะคะสำหรับตัวนี้ Ultimate นะคะ ตัวท็อปสุดก็คือจะได้ล้อแม็กขอบแบบนี้เลยเป็นรถเดิมๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นแม็กขอบ 20 นะคะ ตัวนี้นะคะ ขอบ 20 ให้แบบนี้เลยค่ะ แล้วก็ขนาดยางอยู่ที่ 265 50 20 นะคะสำหรับตัวนี้ล้อเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ เป็นยางของ Bridgestone นะคะ ไม่ต้องไปเปลี่ยนอะไรก็หล่อๆแล้วนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ แล้วก็นี่ค่ะ ไฟเลี้ยวก็คือมีอยู่ให้ที่ตรงกระจกมองข้างแล้วนะคะ แล้วก็เนี่ยเขาจะมี2สีแบบตัดไล่สีกันเลยอย่างที่น้ำแจ้งไปรุ่นนี้มี6สีนะคะ ถ้ารถเป็นสีแดงไอ้ตรงนี้ก็แดงนะตรงนี้ก็ดำนะคะ ตัวนี้เนี่ยสามารถ เป็นระบบที่เรามองไม่เห็นเนาะก็คือสามารถกดสตาร์ทด้วยรีโมทได้นะคะ แล้วก็ปลดล็อกจากตรงนี้ได้เลยปลดล็อกล็อกรถจากตรงนี้ได้เลยนะคะมาดูรอบคันแล้วกันนะคะสำหรับตัวนี้ Mu-X Ultimate นะคะ แล้วก็ประตูท้ายของเราเป็นไฟฟ้าแล้วนะคะสำหรับตัวนี้ กดจากตรงนี้มันก็ตีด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 อย่างนี้ได้เลยนะคะ ด้านหลังแล้วเราก็สามารถกดหยุดได้เลยค่ะ แล้วถ้าเราจะเอาลงเราก็กดตรงนี้ใช่ไหมคะ โอเค มันก็ตึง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 ลงแล้วนะคะ รอบคันข้างหลังประมาณนี้แล้วก็มีโลโก้อยู่ตรงกลางทั้งหน้าและหลังให้แบบนี้เลยนะคะ Isuzu แบบนี้เลยค่ะ ตาดาอีกรอบหนึ่งนะคะ อันนี้เป็นภายนอกคร่าวๆประมาณนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวฝากราคาอีกนิดนึงนะคะสำหรับตัวนี้ Mu-X Ultimate ตัวท็อปสุดนะคะ เครื่องยนต์มี 2 รุ่นสำหรับตัวนี้ 1.9 ราคาอยู่ที่ ไหนเอ่ย Ultimate เครื่องยนต์ 1.9 ราคาอยู่ที่ 1,474,000 บาทนะคะสำหรับตัวนี้สีนี้นะคะ แล้วก็เครื่องยนต์ 3,000 Ultimate ราคาอยู่ที่ 1,519,000 บาทนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นสีขาวมุกจะบวกเพิ่ม 12,000 บาทนะคะคร่าวๆภายนอกประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า หรือถ้าลูกค้าอยากจะดูภายในดูรุ่นไหน คอมเมนต์ไว้ให้น้ำได้เลยนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า หรือว่าถ้าสนใจอยากจะดูอะไรเพิ่มเติม inbox มาหาน้ำได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ
Baby, that's my plan. Baby, that's my plan.